ฤกษ์มงคลคนเกิดวันพฤหัสบดีตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 11 มกราคม 2569 จะเป็นวันไหนบ้าง กาไว้ในปฏิทินเลยนะฮะ เผื่อคุณจะนำไปใช้เรื่องของการเปิดกิจการใหม่ เปิดร้านใหม่ เปิดสาขาใหม่ เปิดเพจใหม่ ออกรถใหม่ ทำบุญบ้าน หรือการนัดหมายการประชุมสำคัญสำคัญ รวมไปถึงการสอบการแข่งขันอะไรก็ตามที่คุณเองสามารถกำหนดวันได้ด้วยตัวคุณเองนะครับ จะได้เลือกเอาแต่วันดีๆเหล่านี้ไปใช้สนับสนุนสิ่งที่คุณจะทำให้ยิ่งประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น กาวันนี้ปฏิทินเลยนะฮะ วันดีๆสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีในสัปดาห์นี้ ก็มีตั้งแต่วันที่ 6 นะ แล้วก็ข้ามไปโน่นเลยนะครับ วันสุดท้ายของสัปดาห์เลย คือวันที่ 11 มี 2 วันนี้แหละครับที่เด่นมากๆนะ วันที่ 6 แล้วก็วันที่ 11 มกราคม 2569 นะครับ ไม่วันที่ 6 ก็ใช้วันที่ 11 นะครับ 2 วันนี้วันใดวันหนึ่ง ดีทั้งคู่ 6 แล้วก็ 11 มกราคม 2569 6 11 มกราคม 2569 ลองไปใช้ดูนะฮะ ก็ขอให้โชคดีนะครับ